สวดมนต์ลดกรรมทำให้รวย ทุกชีวิตเลือกเกิดไม่ได้ แต่เลือกที่จะเปลี่ยนแปลงให้กับตัวเองได้ ข้อคิดในการใช้ชีวิต 1. อย่าทำลายความหวังของใคร เพราะเขาอาจเหลืออยู่แค่นั้นก็ได้ 2. เมื่อมีคนเล่าว่าตัวเขามีส่วนในเหตุการณ์สำคัญอะไรก็ตาม เราไม่ต้องไปคุยทับเขา ปล่อยเขาฟุ้งไปตามสบาย 3. รู้จักฟังให้ดี โอกาสทองบางทีมันก็มาแบบแว่วๆเท่านั้น 4. หยุดอ่านคำอธิบายทางสถานที่ทางประวัติศาสตร์ ซึ่งอยู่ริมทางเสียบ้าง 5. จะคิดการใดจงคิดการให้ใหญ่ๆเข้าไว้ แต่เติมความสนุกสนานลงไปด้วยเล็กน้อย 6. หัดคิดทำสิ่งดีๆให้กับผู้อื่นจนเป็นนิสัย โดยไม่จำเป็นต้องให้เขารับรู้ 7. จำไว้ว่าข่าวทุกชนิดล้วนถูกบิดเบือนมาแล้วทั้งนั้น 8. เวลาเล่นเกมกับเด็กๆ ก็ปล่อยให้แกชนะไปเถิด 9. ใครจะวิจารณ์เราอย่างไรก็ช่าง ไม่ต้องเสียเวลาตอบโต้ 10. ให้โอกาสผู้อื่นเป็นครั้งที่สอง แต่อย่าให้ถึงสาม 10. อย่าวิจารณ์นายจ้าง ถ้าทำงานกับเขาแล้วไม่มีความสุขก็ลาออกซะ 12. ทำตัวให้สบาย อย่าคิดมาก ถ้าไม่ใช่เรื่องคอขาดบาดตายแล้ว อะไรๆ ก็ไม่สำคัญอย่างที่คิดไว้ทีแรกหรอก 13. ใช้เวลาน้อยๆในการคิดว่าใครเป็นคนถูก แต่ใช้เวลาให้มากในการคิดว่าอะไรคือสิ่งที่ถูก 14. เราไม่ได้ต่อสู้กับคนโหดร้าย แต่เราต่อสู้กับความโหดร้ายในตัวคน 15. คิดให้รอบคอบ ก่อนจะให้เพื่อนต้องมีภาระในการรักษาความลับ 16. เมื่อมีใครสวมกอดคุณ ให้เขาเป็นฝ่ายปล่อยก่อน 17. เป็นคนถ่อมตน คนเขาทำอะไรต่ออะไรสำเร็จกันมามากมายแล้ว ตั้งแต่เรายังไม่เกิด 18. ไม่ว่าจะตกอยู่ในสถานการณ์อันเลวร้ายเพียงใด สุขุมเยือกเย็นเข้าไว้ 19. อย่าไปหวังเลยว่าชีวิตนี้จะมีความยุติธรรม 20 อย่าให้ปัญหาของเราทำให้คนอื่นเขาเบื่อหน่าย ถ้ามีใครมาถามเราว่าเป็นยังไงบ้างตอนนี้ก็บอกเขาไปเลยว่าสบายมาก 21 อย่าพูดว่ามีเวลาไม่พอ เพราะเวลาที่คุณมีมันก็วันละ 24 ชั่วโมงเท่าๆกับที่หลุยส์ ปาสเตอร์ ไมเคิลแองเจโล แม่ชีเทเรซา ลีโอนาร์โด ดาวินชี ทอมัส เจฟเฟอร์สัน หรืออัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ เขามีนั่นเอง 22 เป็นคนใจกล้าและเด็ดเดี่ยว เมื่อเหลียวกลับไปดูอดีต เราจะเสียใจในสิ่งที่อยากทำแล้วไม่ได้ทำ มากกว่าเสียใจในสิ่งที่ทำไปแล้ว 23 ประเมินตนเองด้วยมาตรฐานของตัวเองไม่ใช่มาตรฐานของคนอื่น 24 จริงจังและเคี่ยวเข็ญต่อตนเอง แต่อ่อนโยนและผ่อนปรนต่อผู้อื่น 25 อย่าระดมสมองเพราะไอเดียดีๆใหม่ๆ และยิ่งใหญ่จนสามารถเปลี่ยนแปลงโลกได้ล้วนมาจากบุคคลที่คิดค้นอยู่แต่เพียงผู้เดียวทั้งสิ้น 26 คงไว้ซึ่งความเป็นคนเปิดเผยอ่อนโยนและอยากรู้อยากเห็น 27 ให้ความนับถือแก่ทุกคนที่ทำงานเพื่อเลี้ยงชีพไม่ว่างานที่เขาทำนั้นจะกระจอกงอกง่อยสักปานใด 28 คำนึงถึงการมีชีวิตให้กว้างขวางมากกว่าการมีชีวิตให้ยืดยาว 29 มีมารยาทและอดทนกับคนที่สูงวัยกว่าเสมอ